เป็นเรื่องที่กรมการบินพลเรือนของไทยจะต้องรับหน้าที่เร่งเดินหน้าเจรจานะคะหลังจากที่ ICAO ประเมินแล้วปรากฏว่าผลการทำงานของกรมการบินพลเรือนไม่ผ่านเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะคะซึ่งส่งผลกระทบต่อสายการบินเช่าเหมาลำสัปดาห์ที่แล้วพูดคุยและขอให้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นขอให้ทางกรมการบินพลเรือนญี่ปุ่นผ่อนปรนไปแล้วซึ่งก็จะได้รับอนุมัติให้เดินทางเข้าน่านฟ้าของญี่ปุ่นตั้งแต่ 11 เมษายนนี้นะคะแต่ดูเหมือนการเจรจากับเกาหลีใต้จะไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าทางเกาหลีใต้ยืนยันว่าจะไม่ให้สายการบินเช่าเหมาลำของไทยเดินทางเข้าไปขณะที่จะต้องรอความชัดเจนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะว่าจะมีแถลงข่าวเรื่องนี้หรือไม่มีกระแสข่าวว่าทางกรมการบินพลเรือนก็จะต้องเตรียมเดินหน้าพูดคุยกับจีนออสเตรเลียและเยอรมนีต่อไปด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานายสมชายพิพุทธวัฒน์อธิบดีกรมการบินพลเรือนเดินทางไปเกาหลีใต้เพื่อพยายามขอให้ผ่อนปรนเงื่อนไขการบินหลังพบข้อบกพร่องที่มีนัยสำคัญต่อความปลอดภัยหรือ Significant Safety Concerns หรือ SSC ตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO อธิบดีกรมการบินพลเรือนระบุว่าเกาหลีใต้จำเป็นต้องเดินหน้าห้ามสายการบินของประเทศที่ไม่ผ่านเกณฑ์ SSC ตามเงื่อนไขที่กฎหมายภายในประเทศกำหนดทำให้สายการบินประเภทเช่าเหมาลำไม่สามารถบินเข้าเกาหลีใต้ได้ ขณะที่สายการบินประจำยังบินได้ตามปกติแต่ไม่สามารถเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลเที่ยวบินทำให้กระทบต่อสายการบิน3รายคิดเป็นผู้โดยสารทั้งขาไปและกลับประมาณ 10,000 คนเฉพาะช่วงเดือนเมษายน นายสมชายระบุว่าถึงแม้การหารือเบื้องต้นไม่สามารถขอให้เกาหลีใต้ระงับการบังคับใช้มาตรการดังกล่าว แต่เกาหลีใต้มีท่าทีเข้าใจปัญหาที่ไทยกำลังเผชิญและพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์เพื่อให้กรมการบินพลเรือนของไทยผ่านเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยอีกครั้ง โดยกรมการบินพลเรือนยังคงเดินหน้าเจรจาขอให้เกาหลีใต้ผ่อนปรนเงื่อนไขปฏิบัติเช่นเดียวกับที่บรรลุการเจรจากับญี่ปุ่นในฐานะมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีขณะที่พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเตรียมแถลงข่าวชี้แจงความคืบหน้าและแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวในวันพรุ่งนี้นะคะ เรื่องความพยายามที่จะเดินหน้าทำความเข้าใจอธิบดีกรมการบินพลเรือนอาจจะเดินทางไปจีนในวันที่ 10 เมษายนและจุดหมายถัดไปอาจจะเป็นออสเตรเลียและเยอรมนีค่ะ